มาครับมื้อนี้จัดลาบงัวเขียวแซ่บๆอีกคือเก่าครับ
คนละเงืดนะ
โอ้
เก่งเก่งเงืด
อันดับแรกตำเครื่องก่อนครับ ตำพริก ใส่บักนาวใส่ เขือเทศครับ
ผู้ใดมันบ่มีน้ำยังว่าน้ำเต็มอยู่นี่
ใส่เข้าไป ไว้น้ำลายแล้ว หน่วยซ้ำไอ้นี่เว้ย ซ้ำบักสม ไอ้นี่สนิมมันเอาสกอตไบรท์รูดออกหน่อยเดียวมันก็ออกดิ ผิวมัน เอาละฮะยั่วส่วนผสมให้เข้ากันครับ จัดโดยเชฟปานครับวันนี้ แซ่บๆอีกเหมือนเดิม เมื่อวานลาบงัวเขียววันนี้ก็ลาบอีกครับ ใส่เข้าไปครับมีอะไรก็ใส่เข้าไปอยากกินอะไรก็ ใส่มะเขือเปราะเข้าไปหนึ่งลูก ยั่วเข้าไปครับ เอาละเอาเส้นลงไปครับ ยั่วส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเอาเส้นลงไป กินเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ยั่วให้เข้ากันเลยครับ สุดยอดสุดยอด ฟังเสียงตำนี่สุดยอดแล้วครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
เอาชิม
ชิมหน่อยครับ
ส้ม ส้มบ่